ดูเรียบแต่หรู ดูอุ่นแต่แกร่ง ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Toyota Camry ครับ รถปี 2007 ครับคันนี้ เครื่องเดิม 2.0 2,000 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วน ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งเอานะครับ สีสวยมีตำหนิบ้างตามการใช้งาน แอร์เย็น เล่มเอกสารครบ ภาษีพรบปี 69 ครับคันนี้เจ้าของระบุไว้ว่าขอวิดีโอคอลก่อนจัดส่งรถได้ ขอเลยครับ ไม่โอนเงินมัดจำใดๆทั้งนั้นก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงกันนะครับ ขอวิดีโอคอลดูรถเพื่อที่รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถต่างๆ ว่าตรงปกหรือไม่ ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถคันนี้อยู่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ ดูรถตรวจสอบรถตัวจริงครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Mercedes-Benz C180 Elegant ครับ คันนี้เป็นโฉม W203 ปี 2001 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ 240,000 กว่าครับ ภายในเบาะหนังสีเทาเดิมโรงงาน มีแอร์แบ็ก ABS แอร์ดิจิตอล มีแอร์หลัง มีเครื่องเสียงที่มีบลูทูธ มีจอ เบสหนักแน่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม cruise control กระจกไฟฟ้าทั้งคัน เซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า รถไม่เคยติดแก๊สครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ก็เราไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่น แอร์เย็น มีคู่มือครบกุญแจรีโมท1ดอกจากโรงงาน เอกสารครบพร้อมโอน รถพร้อมใช้ภาษีปี 69 ครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเช่นเดิมครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มทุกหน้าครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้คือ 108,000 บาทนะครับคันนี้ รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ดู Honda Civic FD กันครับ คันนี้เป็น 1.8 EIV Tech รถปี 2010 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ใช้น้ำมันล้วน เกียร์ออโต้ Airbag ABS สีสันตามสภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจ immobilizer รีโมทเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กเดิมยางดี 4 เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ คันนี้ภาษีปี 68 นะครับ รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 118,000 บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบให้ครบถ้วนครับ เสร็จแล้วขอดูเล่มครับ ดูทุกหน้าแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีนะครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู BMW 323i ครับ เป็น E46 นะครับ คันนี้รถปี 2004 เครื่องเดิมเดินเรียบ นิ่งๆ เงียบๆ ไม่แก๊สครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีนึงนะครับ ดูจากในเล่มดูจาก บอดี้รถดูจากตัวเครื่องครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่ม บอดี้สวยไม่มีผุเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีใช้งานน้อย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ม่านหลังขึ้นลงปกติหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ความร้อนหายห่วงทำมาหมดแล้ว แอร์เย็นเพลงเพราะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย ช่วงล่างดี120ยังสบาย มันก็คงจะต้องถึง120แล้วครับ ควรจะได้เกินกว่านั้นแต่ก็ไม่ควรจะขับนะครับ ชุดสีสวยมีริ้วรอยตามการใช้งาน เบาะสวยภายในสวยมีริ้วรอยตามการใช้งาน ตัวรถไม่มีชนหนัก ทะเบียนพร้อมโอนภาษีปี 68 รถพร้อมใช้งาน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 105,000 บาทครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยครับเจ้าของระบุไว้งั้น ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นเหมือนเดิมครับเพื่อที่รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริง รถคันนี้อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถครับตรวจสอบรถให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Nissan Sunny Neo ครับ 1.8 นะครับคันนี้รถปี 2005 ครับ เป็นท้ายแตงโมเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดีแอร์เย็นสีสัน 80% ภาษีปี 69 ครับเอกสารพร้อมโอนพร้อมใช้งาน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 49,800 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลให้เรียบร้อยตรวจสอบรายละเอียดในเล่มผ่านวิดีโอคอลกันด้วยนะครับติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบกันดูให้หมดครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับคันนี้ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ในคลิปนี้ด้วยความที่เคยพูดว่าน่าจะมีมิจฉาชีพมาปะปนอยู่ในช่องนี้ แล้ววันนี้จริงๆแล้วมีบทสรุปแล้วว่าน่าจะจริงแท้แน่นอนแล้วก็น่าจะมีอยู่เยอะหลายคนด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนทุกท่านส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่ามีคนไหนมาเม้นมาคอมเมนต์ประกาศขายสินค้าประกาศเรื่องอื่นๆใดๆหรือประกาศขายรถในช่องนี้ด้วยราคาถูกๆท่านห้ามยุ่งห้ามไปเกี่ยวข้องกับเขานะครับแล้วรบกวนกรุณาแจ้งมาที่ผมหน่อยหนึ่งหรือว่าคอมเมนต์ในส่วนต่างๆเพิ่มเติมหน่อยเพื่อที่จะให้มันเด้งคอมเมนต์มาหาผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอมเมนต์ของแต่ละท่านนี่ผมไม่เห็นทุกคอมเมนต์นะครับเนื่องจากว่าระบบของ YouTube นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนต่างคือมันดูได้ทั้งมือถือและดูได้จากคอมพิวเตอร์ทีนี้ว่าถ้าไปดูในมือถือมือถือจะอีกแบบหนึ่งจะมีของคนนี้อย่างนี้อย่างนี้ส่วนพอไปดูในคอมพิวเตอร์ก็จะมีของคนนี้คนนี้คนนี้ซึ่งบางทีไม่เหมือนกันก็มีนะครับ แล้วก็บางคอมเมนต์ก็ไม่เคยแสดงให้ผมเห็นสักครั้ง นู่นผ่านไปอีก 2-3 เดือนค่อยเห็นว่ามีคนนี้คอมเมนต์อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาถ้าหากว่าเกิดมีประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ฝากรบกวนกันช่วยตรวจสอบช่วยเช็คกันดูนะครับเพื่อที่ช่องของเราจะได้อยู่กันอย่างสงบครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันคลิปที่นำขึ้นช่องในแต่ละครั้งกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทคนิคต่างๆหรือว่าข้อมูลข้อความต่างๆที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆหน่อยครับ